โอ้ยเนี่ยจะไปเที่ยวจะพาน้องๆไปเที่ยวกะว่าจะเอา Mobilio คันนี้ไปลอง test ดูด้วยอะว่ามันแบบว่าเฮ้ยเป็นยังไงบ้างเนี่ยแต่ก็รอการ์ดอยู่กะว่าจะเอาไปทั้งสองคันเลยมีโมบิลสองคันอยู่ ป่านนี้ยังไม่มาสักทีหายไปไหนก็ไม่รู้เกมเจอบ้างไหมอะ
ไม่เห็นตั้งแต่เช้าเลยพี่
เออหารอนานมากอ๋อนั่นนั่นนั่นมาแล้วมาแล้วมาแล้ว หายไปไหนมาเนี่ยพี่รอตั้งนาน
เอ้าถ่ายแล้วล่ะฮะ ไปกินข้าวมาแป๊บเดียวเองฮะ
โหยไปกินข้าวกับใครไปกินข้าวกับใคร
สิบนาทีเองฮะไปกิน
ไปกินข้าว
โอ้เพียบเลยฮะยัดเต็มคันอ่ะทุกคนลง
เต็ม เต็มคันนี้ได้กี่คน
อ่ะเดี๋ยวดู <laughs> นี่
โอ้
เอ้ย
ย
ผมบอกเลยว่าทั้งเต็นท์ฮะ
ทั้งเต็นท์เลยใช่ไหม
ทั้งเต็นท์นะอ่านี่ไปกินข้าวกันมา
เออ เออโหยจุจริงๆเลยคันนี้
อ่ะรุ่นอะไรเนี่ยรุ่นอะไรเนี่ยขับไปไม่รู้เลย
โอ้ Honda Mobilio
โมบิลิโอ
อ่า
โอ้โห อะไรนะอ่านับดิ
อ่ายืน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 
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนับให้ฮะอ่ะคนแรกฮะหนึ่งคนฮะ หนึ่งคนครับ คนที่สองฮะคนที่สามฮะ คนที่สี่ห้าหก ผมเจ็ด
โอ้ยจุจริงๆจุจริงๆ
จุไหม จุ จุมาก
จุตัวใหญ่ขนาดนี้ยังยังยังนั่งได้
ไม่ใช่ฮะหมายถึงรถฮะโหโดนขิงทั้งวันเลย รุ่นอะไรฮะพี่พร
Honda Mobilio นี่เดี๋ยวเรามารีวิวกันดีกว่าเนาะสองคันนี้เพิ่งเข้ามาเลย
อันนี้พี่พรจะรีวิว
อ่า
ที่เขาบอกว่ารถเจ็ดที่นั่ง
ถูกต้องรถ
ที่แท้ทรู
ที่แท้ทรูแล้วก็แบบกำลังฮิตกำลังมา
โอ้โห อ่ะไปกันเลยดีกว่าฮะ
อ่าโอเค
อ่ะมาข้าวอิ่มๆก็เปิดรายการกันก่อนกับคู่ซี
ซูโม่
โม่ ไม่มีผิดเพี้ยนครับผม อ่า
เริ่มอ่า
เดี๋ยววันนี้ให้เกียรติคุณพี่พรนะผมกินข้าวเที่ยงมาอิ่มแล้วนะครับว่ารีวิวเจ้าสองคันนี้
หวาย <laughs> เรียกว่าใช้งานดีกว่าเอ้
ว่าอะไรฮะเขาเรียกว่าให้เกียรติให้เกียรติ
ย
<laughs> ใช้งานดูโหดร้ายไป
<laughs> อ่าเรียกว่าเป็นแบบว่ารถครอบครัวอีกแล้วไง
ใช่แล้วเจ็ดที่นั่งเข้าใหม่ทั้งคู่เลย
อ่า อ่าก็ ใช่ใช่ใช่
ขายดิบขายดี
อ่ามีแต่ลูกค้า request
ใช่อ่า
อ่าเพราะว่าคลิปที่แล้วมีแบบว่าเจ็ดที่นั่งรถครอบครัวตัวหนึ่งยอดฮิตไปแล้วคือโซ
อ่ะ
Honda Freed
ฟีด
อ่าตัวนี้ก็คือเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งเอ้ยอีกรุ่นหนึ่งของ Honda เนาะที่เป็นครอบครัวที่นิยมก็คือตัว
ที่นิยมเลย อ่า
Honda Mobilio นั่นเองแต่
แถมยังเบาๆด้วยค่างวด
เออแล้วที่สำคัญคือไม่ใช่แค่ Mobilio ธรรมดา
อ่ะฮะลีโออะไรฮะ
อาร์ เอ
อ่าไม่เอานะเกรงใจนะเอาไม่ใช่นะคนละไอ้ไอ้มุกเนี้ยเล่นตลอดเลยอ่าจัดไปเลยดีกว่าคันขาวก่อนฮะ
ส อ่า <laughs> ไม่ใช่ เออ อ่าโอเค
อ่า
ก็ตัวนี้จะเป็นตัวเอ่อ Mobilio ปี สิบเก้า
สิบเก้าแล้วรีรถหนึ่งสองสามสี่ห้าปี
อ่า ใช
ไม่ถึงด้วยซ้ำ
่ใช่ ใช่ห้าปีแค่นั้นเองเป็น
ยังใหม่คลิป
minor change มาแล้ว
minor change แล้วอ่า
อ่าใช่ minor change แล้วก็คือ แล้วก็ที่สำคัญเนาะเป็นตัว อาร์ เอส เป็นตัวรุ่นรุ่นท็อปสุดของเขา
ท็อปสุดของตารางละนะฮะ
อ่า ท็อปสุดของตัวโมบิลแล้ว
สีสีอะไรฮะ
สีขาว อะไรนะ มุก
มุกอีกแล้วท่านอ่าอย่าลืมนะฮะ
<laughs> ก่อนจะมุกนี้ถามหน่อยไอ้จุกนี้มันมาจากไหน
จกนี่คือผมมันทิ่มตา
อ๋อ
นะครับ เรากลัวมองรถดีๆไม่เห็น
ไอ
อ่าเวลาซื้อรถซื้อเขาเรียกว่าคัดเกรดให้
อ๋อ
แม้แต่ผมเส้นเดียวก็อย่ามาบังผมอ่าเรียกว่าคัดเข้ามาให้เลย
อ่า เพราะฉะนั้นอันนี้เรียกว่าแบบว่าเปิดเปิดผมคัดมาอย่างดีอ่าจริงๆก็เหมาะกับไอ้นี่แหละที่เป็นเจ็ดที่นั่งอ่ะพาเดอะแก๊งไปเที่ยวได้
อ่าเขาเรียกว่า ใช่ ถูกต้องฮะแล้วก็โอ้โหมีไฟตัดหมอกให้แล้ว
อ่า ใช่มีไฟตัดหมอกแล้วมา
ดูด้านข้างมาก
โอเคด้านข้าง
อุ้ย แอล อีดี แอล อี ดี ที่หูช้าง
อ่าโอเคตัวกระจกก็คือเป็นเป็นมีไฟเลี้ยว
อ่า
แอล อี ดีแล้วเนาะแล้วด้วยความเป็นตัว
โอ้โห
อาร์ เอส ก็คือมีตัวสเกิร์ตแต่งรอบคันมาให้เรียบร้อย
ชุดแต่งให้
อ่าใช
นะครับแล้วก็ล้อแม็กโรงงานเลย
่ อ่าล้อแม็กโรงงานเนาะ
โอ้โหผมชอบท้ายมากเลยฮะ
อ่าแล้วก็มีนี่สปอยเลอร์เรียบร้อยอ่า
โอ้โหกล้องหลังมีด้วยเหรอ
อ่ามีกล้องหลังด้วยไม่ใช่
มีกล้องหลังโรงงานอีกใช่ไหมใช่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 ฮะ
<laughs> ใช่ป่ะใช่เหรอ อ๋อโอเคโอเค
อ๋อใช่ฮะ
อ่าโอเคแล้วก็
ดนตรีไปทีหนึ่งอ่าโอเค
<laughs> แล้วก็ท้ายเอ่อท้ายคิ้วมาเรียบร้อยแล้วเป็นชุดแต่งมาเนาะ
ได้คิ้วด้วย แต่แต่
สวย
ตะกี้ก็แอบเอาขับออกไปกินข้าวก็ยอมรับจริงๆครับว่าเจ้าโมบิลนี่จุมากอ๋อสีขาวคันนี้เป็นภายในเบจ
เออ จุ ใช่ไหมเออจุคนจริงๆอ่า
นะครับเบาะหนังทั้งคัน
อ่าก็คือเรา
โอ้โห
เปลี่ยนเบาะหนังมาให้เรียบร้อยเนาะ
โอเค
ปรับพับได้ก็คือนั่งได้เจ็ดที่นั่ง
อ่า
อ่านั่งได้เจ็ดที่นั่งเนาะ
ขนของก็แขวนได้อีก
อ่าถ้าสมมุติว่าแทนที่จะขนคนอยากขนของเยอะๆเนาะ
ไหนไหนลองซิ อ่า อ่า
อยากขนของเยอะๆแทนก็คือพับเก็บได
เดี๋ยวลอง ผู้ยงผู้หญิงอะง่ายๆเป็นไงฮะกระเป๋าเดินทางพี่พร
้ อ่าใช่ โอ้ยสบาย
พอนะ
เออจริงๆแค่เมื่อกี้ก็คือใส่กระเป๋าเดินทางเดินทางไปต่างจังหวัดได้แล้วแหละแต่ถ้าอยากขนแบบเยอะกว่านั้นแบบมีอุปกรณ์มีแบบว่า
ใส่ได้แล้ว อ่า เพิ่มไปอีก
อ่าเพิ่มไปใครอยากจะขนกับเอ่อรถ
อืม อืม
จักรยานพับหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยเวลาอยากไปเที่ยวก็สบายๆเนาะเออก็คือข้างในอันนี้ก็ยังใหม่เนาะ
สบายสบาย โอเค อ่า
อ่าเดี๋ยวดูข้างในกันนิดนึงดีกว่าอ่ามาดูข้างในนิดนึง
อ่ะปะพอลองเลยแต่นี่คือ Honda ครับผมบอกว่าถ้าท็อปสุดของรุ่นแล้วเนี่ย
อ่า อืม
ออปชันเนี่ยได้ครบบอกเลย
ได้ครบ อ่าโอเคเนาะ
มองเผินๆนี่แบบโห
ก็คืออันนี้ก็เอ่อรุ่นท็อปก็มาแล้วเนาะ push start อ่าพวงมาลัยก็เอ่อ multi เรียบร้อย
push start อ่า multi แอร์ดิจิตอลแล้วด้วย
อ่าแอร์ดิจิตอลแล้วก็คือตรงเนี้ยเนี่ยไอตัวหน้าจออะไรก็แบบมาใหม่แล้วมาเป็นแบบเอ่อ change มาแล้วเนาะก็
เขาเรียกของเดิมโรงงานหมด
อ่าใช่ใช
นะครับ ถ้านั่ง่การขับขี่นี่โอ้โหมีมีมีนีออนฮะมีนีออนสีฟ้าฮะ
อ่า อ่าถูกต้องอ่าเสริมความแบบว่าสปอร์ต
อ่าแถมมาให้ใช่
อ่ามันก็ตัว อาร์ เอส มันก็จะทำแบบเอ่อแต่งมาให้ดูสปอร์ตเพิ่มขึ้นเนาะ
ใช่เวลานั่งก็ดู clean clean หน่อยสบายๆด้วย
อืม บางคนเอาไป รับผู้โดยสารก็ได้นะใช
สบายได้ได้เพิ่มอัปเกรดได้ไซส์ด้วยเนาะ
่ ใช่ ใช่ใช
โหตอนนี้วิ่ง่ดีมากฮะแก๊ปนะครับวิ่งโบ๊ทก็มี
อ่า อ่า
มาออกกับเราได้จัดได้หมดเลย
อ่าแถม
นะผมบอกเลยลดราคาผ่อนเบาๆผ่อนเบา
ที่สุดก็คือผ่อนเบา อ่า ผ่อนอยู่แค่ประมาณสัก แปดพัน อ่ะ
อะไรนะ
แปดพัน
เจ็ดที่นั่งนะ
อ่า แปดพันเท่านั้นเองเอ้ย
ผมนึกว่าหลักหมื่น
ไม่ถึง
โอ้โห
แถมแบบว่าถ้าสมมุติว่าแบบมีช่วยผงช่วยผ่อนอะไรก็อาจจะเบากว่านั้นอ่าขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าจะเลือกโปรโมชั่นอะไรเนาะ
อ่า เบากว่านั้นอีก ใช่
อ่า
มีสองสีให้เลือก
ถูกต้อง
แต่เจ้าตัวนี้ภายในจะสีดำ
อ่า
อ่า
ก็ตัวนี้เป็นปี สิบเก้า ตัวนี้เป็นปี สิบแปดอ่า
สิบแปดนะครับ
ก็ใกล้ๆกันแหละ อายุ
ราคา
อายุอานามใกล้ๆกันราคาก็ใกล้ๆกัน
นิดเดียวนิดเดียวผ่อนพอๆกัน
อ่า ผ่อนพอๆกัน
โปรโมชั่นก็ให้เยอะเหมือนกันอ่า
อ่า แต่ถ้าแบบว่าใครชอบที่แบบว่าสีแบบว่าออกแบบ เอ่อ เข้มขึ้นมานิดนึง อ่ะ ก็ตัวนี้เลยเนาะ
อ่า ดูแลง่ายๆ
อ่า
สีบอลเงินนี่ก็มุกนะฮะมุกเหมือนกันครับผมบอกได้เลยผมตรวจมาเองเส้นผมอย่ามาบังผม
<laughs> บอลมุก บอลมุกบอลมุก
อ่า
อ่า
อ่าบอลเงินนะครับก็ดูแลง่ายที่สุดแหละ
อ่า
นะครับอ่าโอเคไงก็เจ้าสองคันนี้อย่าลืมมาค่างวดเท่าไหร่พี่พร
แปดพันเท่านั้นเอง
แปดพันเท่านั้น
อ่า
เราตอนนี้เรามี inspection ทุกคัน
อ่าได้ดอกเบี้ยพิเศษเนาะ
รับ อ่าดอกเบี้ยพิเศษมีเครดิตไม่มีเครดิตให้ดอกเบี้ยพิเศษเลย
อ่า ใครอยากได้สนใจรถเจ็ดที่นั่ง
นะครับ
รถครอบครัวผ่อนเบาๆ
อ่า
ทักเข้ามาเลยนะคะ กับ Sumo Car อ่อนนุชแปดสิบ
ได้ฮะแล้วบอกได้เลยว่ามีโปรดีๆเด็ดๆแล้วรถเข้ามาอีกล้นหลีามตอนนี้เดี๋ยวจะมารีวิวฮะเดี๋ยวผมจะใช้งานพี่พรเรื่อยๆเลยนะครับผมนะจะโอเคไงก็ฝากเจ้าสองคันนี้ด้วยแล้วกันใครสนใจนะครับอย่าลืมคอมเมนต์มาแล้วกันอยากดูรุ่นไหน
เพ ย บ อ่า เออ <laughs> โอเค อ่า ทักมาได้เลยเนาะใน inbox หรือจะคอมเมนต์
ได้
หรือว่าจะแบบโทรเข้ามาเลยก็ได้นะคะ
อ่าแล้วก็
การ์ดรอรับสายตลอด ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ถูกต้องครับยี่สิบสี่ชั่วโมงจริงๆฮะ
<laughs> เออ
อ่าทั้งลูกค้าโอ้โหเยอะเลยฮะผมโอ้โหเรียงอย่างนี้เลยฮะโทรศัพท์
อ๋อ ไอ้ที่เรียงอย่างนี้นี่คือแบบว่ากิ๊กโทรมา
ไม่ใช่ฮะเราปิดรายการกันเลยครับไงก็เดี๋ยวก็ฝากติดตามกันด้วยละกันทั้ง Facebook Instagram TikTok
เออ อ่า อ่า
นะครับแล้วกด Subscribe YouTube ด้วย
YouTube เอ่อ Facebook เนาะเอ่อมีเลยนะคะ
นะครับอ่า
ทักเข้ามาได้ อยากได้รถอะไร
ใช่
ผ่อนเท่าไหร่ เงื่อนไขอะไร ทักกันเข้ามาเลยนะคะ
อ่าโอ
แล้วก็ฝากกันไว้ด้วยกับ Honda MOBILIO ปี
มูบิโอ
สิบแปด สิบเก้า
ใช่สองคันนี้เลย
ผ่อนเบาๆ สองคันนี้เลย
ได้วันนี้ลาไปก่อนกับคู่สี
ซูโม
ซูโม่อ่า
่
ยังไม่ค่อยชินเวลาพี่พรนี่ก็คอยดูตลอดเลยไม่ผิดนะ
<laughs> ชัวร์
<laughs> โอเคครับ
สวัสดีค่ะ